ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Mild Voice Channel นะคะ พนาคุยอยู่กับณรงค์เรื่องงานและปัญหาต่างๆของฟาร์ม ณรงค์เป็นผู้จัดการใหญ่ดูแลทุกแผนกที่นี่ และพนาก็เป็นผู้ดูแลทั่วไป และทำงานในหน้าที่ฝ่ายผลิตอาหารอีกด้วย นอกจากนั้นพนาคือหุ้นส่วนคนหนึ่งของที่นี่ และเป็นหุ้นส่วนใหญ่เสียด้วยสิ ในเมื่อเขาเป็นเจ้าของที่ดินนับร้อยๆไร่ แต่เขาไม่เคยแสดงตัวกับใคร ว่าเขาคือเจ้าของ นอกจากเป็นหัวหน้างานในบางแผนกและดูแลเรื่องทั่วไป แต่คนในเท่านั้นที่รู้ว่าพนาคือคนสำคัญของที่นี่มากกว่าคนทำงานอื่นๆ แล้วคนใหม่เป็นยังไงบ้างล่ะ เห็นชื่อนพวรรณที่ทางโน้นส่งมา ณรงค์หมายถึงฝ่ายบุคคลทางสำนักงานกรุงเทพ ฮะ ก็ทำงานใช้ได้ มีปัญหาอะไรบ้างหรือเปล่า นานๆเราจะมีคนงานผู้หญิงมาสักคนแบบนี้ ณรงค์ถามแต่ก็ไม่ได้รอคำตอบจริงจังอะไร เพราะเขาเอ่ยอีกว่า แต่คงไม่ใช่ดาวหรอกนะ เพราะถ้าผู้หญิงที่เป็นดาวเขาคงไม่เลือกเรียนทางด้านนี้ เมื่อวันก่อนอาแวะไปที่บ้านเรามาน่ะ เห็นพี่นงบ่นใหญ่เรื่องเราไม่ยอมมีฟงมีแฟนสักที ทำไมอยู่อย่างนี้ล่ะ หาแฟนไม่ได้หรือไง ณรงค์บอกล้อๆ เขาเอ็นดูหลานชายคนนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว พนาเป็นคนทำงานดีมีความรับผิดชอบ หน้าตาเขาก็จัดว่าหล่อเหลาทีเดียว แต่เท่าที่เข้ามาอยู่ที่นี่ ยังไม่เคยเห็นเขาพาผู้หญิงเข้ามาสักคน พนาเคยคบผู้หญิงมาหลายคน แต่ก็ไม่มีใครจริงใจกับเขา พนาลงโทษว่าเขาเป็นคนจริงใจเกินไป แสดงความรู้สึกชอบพออย่างตรงไปตรงมา แต่ผู้หญิงบางคนอาจไม่ชอบสไตล์ลูกทุ่งอย่างเขาก็ได้ ตอนนี้ยังไม่มีใครถูกใจหรอกฮะ เขาบอกผู้เป็นอาตรงๆ พวกเสมียนสาวๆที่มาทำงานที่นี่ล่ะ ไม่สนใจบ้างหรือไง ความจริงเรื่องฐานะแม่เราเขาก็ไม่เกี่ยงนี่ ขอให้เป็นคนดี แล้วเรารักก็พอ แม่เราเขาคงถือว่าเขารวยอยู่แล้วมั้ง ณรงค์พูดถึงพี่สะใภ้ล้อๆ พอรู้มาว่าฝ่ายนั้นอยากได้ลูกสะใภ้อยากมีหลานมาก เพราะมีลูกชายคนเดียว และตอนนี้พนางก็ใกล้จะ30อยู่แล้ว แต่ยังไม่มีวี่แววว่าจะมีใครให้แม่เห็นว่าจะมีหลานให้เลย มันพูดยากครับอา ผมเองก็ไม่เคยคบคนที่ฐานะ หรือสิ่งประกอบอื่น นอกจากนิสัยใจคอที่แท้จริง แต่คงเพราะยังไม่ถึงเวลามั้งครับ ก็เลยไม่มี น่าแปลกที่เขาปฏิเสธอยู่ แต่ใจเขากลับนึกถึงหญิงสาวผู้มาใหม่ นพวรรณมาอยู่ที่นี่ได้ไม่นานนัก แต่ทำไมนะ เขาถึงได้มีหล่อนเข้ามาในความคิดได้บ่อยๆ หล่อนทำงานแข็งขันและตั้งใจ และมีความสามารถอย่างคนที่รักงานด้านนี้ และใส่ใจหาความรู้ใส่ตัว หล่อนไม่ใช่สักแต่ว่าจะทำงานอย่างขอไปที เพราะเรียนรู้แต่ด้านทฤษฎีมาเท่านั้น ซึ่งเรื่องงานหล่อนทำให้เขาทึ่งไม่น้อยทีเดียว อีกทั้งยังเรื่องส่วนตัว นพวรรณไม่เคยทำให้เขารู้สึกว่าหล่อนคิดว่าตัวเองเป็นผู้หญิง หล่อนไม่ได้ชายหูชายตาให้ใคร หรือแม้แต่เวลาทำงานก็ขมักเขม้นใส่ใจอยู่กับงานเต็มที่ ชายหนุ่มยอมรับว่าเขามีความรู้สึกที่ดีให้หล่อนทีเดียวล่ะ อาแว่วๆมาว่าแม่เขาจะหาสาวๆมาให้เราดูตัวแน่ เสียงอาของเขาปลุกภวังค์ความคิดของพนาขึ้นอีก อ๋อ คงเป็นลูกพี่ลูกน้องกันที่เพิ่งกลับมาจากเมืองนอกละมังครับ อาทราบเหรอครับ ก็อาสายพินนะสิ เขาคุยให้ฟัง เพราะไปคุยกับแม่เรามา อาถึงได้บอกว่าหากรักใครชอบใคร ก็รีบพาไปทำความรู้จักกับแม่เขาเสีย เขาจะได้ไม่ลำบากหาใครๆมาให้ ดู ยิ่งเป็นญาติๆกันด้วย เดี๋ยวจะมองหน้ากันไม่ติดทีหลังหากเราปฏิเสธนะ เขาคงไม่สนใจผมหรอกครับ คนเคยอยู่เมืองนอกกับคนอยู่นอกเมืองอย่างผม พนาหัวเราะ มันก็ไม่แน่หรอกนะพนา คนเราไม่เหมือนกันทุกคนไปนี่ คราวนี้อาณรงค์พูดจริงจัง คนบางคนสนใจที่ตัวบุคคลเช่นตัวพนา หากจะรักใครชอบใครก็จะมองที่ตัวคนนั้น ว่าเรารักเขาหรือเปล่า รักแล้วไปกันได้ไหมอะไรทำนองนั้นน่ะ แต่คนบางคนเขาจะมองเราที่ส่วนประกอบของเรา อย่าลืมสิ ว่าพนาไม่ใช่แค่พนักงานธรรมดาธรรมดาเท่านั้นนะ พนารับฟังอย่างคิดตามไปด้วย มันอาจจะจริงอย่างที่อาพูด เพราะเคยพบกับตัวเองมาแล้ว ผู้หญิงสองคนแรกที่เขาชอบ มองเขาที่ฐานะและความเป็นอยู่ของเขา ถ้าเรามีคนของเราอยู่แล้ว ก็บอกกับแม่เขาให้รู้เอาไว้ ว่าไม่ต้องไปลำบากหาสะใภ้หรอก เราหาเองได้ แต่พนาก็ช้าไปกว่ามารดา เพราะนงรามได้พบกับลูกพี่ลูกน้องเข้าเสียก่อน และฝ่ายนั้นมีลูกสาววัยอ่อนกว่าพนาหลายปี เมื่อรู้ว่าฝ่ายนั้นยังไม่มีแฟน และผู้เป็นแม่ก็ชื่นชอบในตัวพนา ก็อดที่จะพูดเกริ่นๆไปบ้างไม่ได้ ว่างๆมณีก็พาหนูนารีมารู้จักกับพ่อพนาบ้างสิ เป็นญาติๆกันแท้ๆ ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน อีกหน่อยเจอกัน ก็คงไม่รู้ว่าใครเป็นใคร ก็นั่นสิจ้าพี่นง มณีเองก็คิดเรื่องนี้เหมือนกัน ถึงได้มาหาพี่นงนี่ไงล่ะ อีกอย่างหนึ่งเพื่อนๆของมณีก็แยกย้ายกันไปหมด เพราะเราไปอยู่เมืองนอกเมืองนานเสียนาน กลับมานี่ก็ไม่มีใครเลยเหงาน่ะ ถ้าหากมาหาพี่นงบ่อยๆ จะว่ารบกวนหรือเปล่าก็ไม่รู้ มณีบอกอย่างเกรงใจ แต่ความจริงแล้วหล่อนตั้งใจเอาไว้แล้ว ว่าหากย้ายกลับมาจากเมืองนอกเมื่อไหร่ ก็จะมาหานงรามนี่ล่ะ เพราะรู้ว่าฝ่ายนี้มีฐานะดี และมีลูกชายยังโสด ยิ่งนงรามพูดถึงเรื่องลูกชายยิ่งถูกใจ เพราะมณีกำลังเร่งร้อนหาใครสักคนหนึ่งให้ลูกสาว เพราะไม่อยากให้นรีมัวแต่คิดถึงแฟนหนุ่มที่เป็นฝรั่งอีก ก็เพราะแฟนฝรั่งของนรีนั่นล่ะ ที่ทำให้มณีต้องย้ายกลับมาอยู่บ้านเกิด หล่อนมีลูกสาวคนเดียวหลังจากหย่ากับสามี และทุ่มเทความรักใคร่ใยดีทั้งหมดให้กับลูกสาวคนนี้ แต่นารีกลับไม่รักดีเสียนี่ ไปมีแฟนเป็นหนุ่มฝรั่งไม่มีหัวนอนปลายเท้า ถ้าหากมีฐานะมีตระกูลดีๆก็จะไม่ว่าอะไรสักคำ แต่นี่มีแต่ตัว มณีจึงทนไม่ได้ วันหลังจะนัดให้พ่อพนากลับมาที่บ้าน แล้วมณีก็พายายหนูมาเที่ยวที่นี่บ้างดีไหม จะได้รู้จักกันไว้ ขอบคุณพี่นงมากค่ะ ขอบคุณมากเหลือเกิน ที่ทำให้น้องไม่เหงา และรู้สึกว่ายังมีญาติพี่น้องอยู่ มณีกลับมาบ้านด้วยความกระชุ่มกระชวย แต่แรกหล่อนยังนึกไม่ออกหรอกว่าจะทำอย่างไรกับลูกดี เรื่องบ้านช่องนั้น หล่อนมีอยู่ในเมืองไม่ไกลไปจากบ้านของนงรามเท่าไหร่ หล่อนยังไม่ยอมขายบ้านหลังนี้ ซึ่งได้มาจากการหย่าร้างกับพ่อของนารี เพราะคิดว่าวันหนึ่งอาจต้องกลับมาอยู่เมืองไทย มณีเป็นคนสวย และได้สามีรวย ทั้งๆที่ฐานะเดิมของหล่อนก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรนัก แต่หล่อนทนอยู่กับสามีรวยไม่ได้เพราะเขาเจ้าชู้เกินไป และหย่าจากเขาเมื่อนารีอายุ 14-15 แล้ว มณีเป็นคนทะเยอทะยานสูง และรักความหรูงดงามของชีวิตเศรษฐี ดังนั้นหล่อนจึงทำทุกทาง เพื่อจะให้ลูกสาวได้พบคนดีๆมีฐานะ หล่อนไปอยู่เมืองนอกทำงานหนักสารพัดเพื่อให้ลูกได้เรียนหนังสือ และลูกก็ทำให้สมหวังเรื่องเรียน เพราะได้ปริญญามาจนได้ แต่นารีก็ไม่ฉลาดเอาเสียเลยเรื่องความคิดอ่าน ไม่อย่างนั้นคงไม่คิดกัดก้อนเกลือกินเป็นแน่ กลับมาถึงบ้านมณีก็บอกลูกสาวอย่างกระตือรือร้นเรื่องนงราม แต่นารีก็ได้แต่รับฟังเฉยๆ เราฟังแม่อยู่หรือเปล่านะนารี หล่อนเสียงเขียวขึ้นมาทันที ฟังค่ะ นารีหน้าเสียมือแม่ดุ หล่อนไม่เคยเป็นตัวของตัวเองเลย แม้อายุเกือบเบญจเพสแล้วก็ตาม เพราะความที่อยู่ในการควบคุมของแม่มาตลอด นารีอย่าคิดอะไรโง่ๆเลยนะ มณีใจอ่อนเมื่อเห็นสีหน้าซีๆของลูกสาว อย่าไปคิดเรื่องความรักบ้าๆนั่นเลย เรามาอย่างนี้อีกหน่อย เจ้าทอมนั่นมันก็ลืมเราเองละนา ขี้คร้านจะมีผู้หญิงใหม่ได้ภายใน7 วันเสียอีก ไม่จริงหรอกค่ะ นารีค้านออกไปอย่างลืมตัว และผู้เป็นแม่ก็ทำหน้าดุทันควัน ทำไม ไอ้หมอนั่นมันมีดีนักหรือไง ในยามโกรธแล้วก็มณีจะเป็นอีกคนหนึ่ง หล่อนหยาบคายก้าวร้าวได้อย่างไม่น่าเชื่อ คนสวยๆพูดจาหวานๆอย่างหล่อนจะเป็นไปได้ อย่านะ อย่าให้แม่รู้ว่าเรายังติดต่อกับมันอีก แต่ความจริงมันคงไม่มีผลอะไรหรอก ถึงจะติดต่อกันอยู่ก็เถอะ เพราะมันคงไม่มีปัญญาหาค่าเครื่องบินบินมาหาแกได้หรอก นารีนิ่งไม่ตอบคำ หล่อนจะทนให้ถึงที่สุดอย่างทอมบอก รอผมอยู่ที่นั่นนะนารี ผมจะไปหาคุณ จะไปทำทุกอย่างเพื่อเราสองคน ถ้อยคำที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นของทอม ยังก้องกังวานอยู่ในความรู้สึกนึกคิดของนารี ราวกับได้ยินเขาพูดอยู่เดี๋ยวนี้ และหล่อนรู้ว่าเขาไม่มีวันเปลี่ยนใจ หล่อนจะต้องไม่หวั่นไหว ไม่ว่าแม่จะพูดอะไรก็ตาม นารีเตือนตัวเอง เตรียมตัวเอาไว้นะ แม่จะพาไปรู้จักกับลูกชายของป้านงรามเขา อย่ามัวแต่นั่งหน้าซีดอยู่เลยนะ เดี๋ยวออกไปร้านเสริมสวยกับแม่ สุดท้ายมณีบอกอย่างคาดคั้น ไม่ไปไม่ได้หรือคะ หล่อนถามเสียงอ่อน ต้องไปสิ ไปทำให้เราดูดีขึ้น ไม่ใช่จืดชืดเป็นปลาตายอย่างนี้ มณีบอกอย่างเข้มงวด และนั่นทำให้นรีปิดปากเงียบที่จะโต้แย้งทันที เพราะรู้ว่าไม่มีประโยชน์อะไร เพราะแม่เป็นอย่างนี้หรือเปล่านะ พ่อถึงทนอยู่ด้วยไม่ได้ แม่เอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่ ไม่เคยยืดหยุ่นให้ใคร และแม่ก็มักจะเป็นฝ่ายชนะนารีเสมอมา แม่ทำทุกอย่างก็เพราะเรานะ เพราะฉะนั้นอย่าทำให้แม่เสียใจ แม่มักจะพูดเช่นนี้ทุกครั้ง เมื่อนรีแสดงความคิดเห็นที่เป็นความรู้สึกของตัวเอง บางทีการกลับมาเมืองไทยครั้งนี้ อาจทำให้หล่อนพบพ่อบ้างก็ได้ นรีจำได้เสมอว่าพ่อรักนรีและใจดีกับหล่อนเสมอมา พ่อไม่เคยตอบโต้ในยามที่แม่โกรธ และไม่มีใครคิดว่าวันหนึ่งพ่อจะลุกขึ้นทำอะไรอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน พ่อมีผู้หญิงใหม่และยินดีหย่ากับแม่ ตอนนั้นนรีไม่เข้าใจพ่อหรอก แต่ตอนนี้หล่อนเริ่มเข้าใจแล้ว ว่าบางทีพ่ออาจทนแม่ไม่ไหวอีกแล้วก็ได้ แม่ไม่เคยเข้าใจความรู้สึกของคนอื่น ไม่เคยฟังว่าคนอื่นจะต้องการอะไรอย่างไร ทั้งๆที่คนคนนั้นคือคนที่แม่รัก สักวันหนึ่ง แม่คงจะคิดได้ว่าชีวิตใครก็ควรจะเป็นของคนคนนั้น แม่ไม่ควรคิดว่าจะเป็นเจ้าชีวิตคนอื่นได้ แม้แต่ลูกของแม่เองก็ตาม ความรู้สึกของนรียังแจ่มใสมีความหวัง เมื่อคิดถึงคำสัญญาของทอม ซึ่งหล่อนมั่นใจว่าเขาจะต้องทำตามสัญญาแน่นอน พนาแทบไม่เชื่อสายตาทีเดียว เมื่อมองไปยังเรือนพักหลังติดกัน เห็นหญิงสาวคนหนึ่งนั่งอยู่ที่ระเบียงหน้าบ้าน ท่าทางที่หล่อนกำลังเพลินอยู่กับงานในมือ ทำให้เขามองหล่อนอย่างทึ่ง ไม่น่าเชื่อหรอกว่าจะเห็นหล่อนอยู่ในรูปแบบนี้ นพวรรณนำเสื่อมาปูที่ระเบียงหน้าบ้าน แดดอ่อนๆตอนเช้า ส่งมากระทบทำให้อากาศค่อนข้างเย็นตอนเช้าอุ่นขึ้นมาบ้าง หล่อนตื่นแต่เช้าด้วยความเคยชินกับอากาศบริสุทธิ์ และต้องออกไปทำงานแต่เช้า แม้แต่วันหยุดก็ไม่อยากนอนอ้อยอิ่งอยู่บนเตียง เพราะเมื่อตื่นแล้วก็ไม่รู้จะนอนอยู่ทำไมกัน ทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆ แล้วก็เลยนำงานปักมานั่งทำ พร้อมกับดื่มกาแฟไปด้วย ทำงานในบรรยากาศสวยๆอย่างนี้ ทำให้หล่อนอารมณ์ดีและมีความสุขมากขึ้น บางทีจะวาดภาพทิวทัศน์ใหม่ๆ ใส่ลงในที่ว่างที่เหลืออีกมากได้มากมายทีเดียว และนพวรรณมีความรู้สึกคล้ายกับว่าตกอยู่ในสายตาของใครบางคน และเมื่อหล่อนเหลียวไปทางนั้น ก็พบว่ามีสายตาของพนามองอยู่ก่อนแล้ว ระยะห่างจากบ้านพักหลังนั้นกับหลังนี้ ห่างกันไม่มากนัก พอมองเห็นรอยยิ้มของกันและกันได้ หากหันหน้าเข้าหากัน ตื่นแต่เช้าเหมือนกันนะฮะ หล่อนได้ยินเขาร้องทัก ค่ะ นพวรรณรู้สึกขัดเขิน ไม่รู้จะพูดตอบกับเขาว่าอย่างไรให้มันยาวกว่านั้น รู้สึกใจเต้นแรงอย่างประหลาด เมื่อทักทายกับเขานอกเหนือจากการพูดเรื่องงาน ตลอดเวลาที่มาอยู่ที่นี่ นพวรรณแทบไม่ได้พูดคุยกับเขาเรื่องอื่นเลยนอกจากเรื่องงาน ไม่นับวันแรกที่หล่อนกลัวผี และหาเรื่องคุยกับเขาได้ ดื่มกาแฟด้วยกันไหมคะ อะไรก็ไม่รู้ที่ทำให้นพวรรณตอบเขาไปอีกประโยคหนึ่ง คงเพราะหล่อนกำลังดื่มกาแฟอยู่ก็ได้ ตกลงครับ เขาเดินหายเข้าไปในบ้านแล้วลงบันไดมาที่เรือนพักของหญิงสาว หญิงสาวเก็บงานปักเอาไว้มุมหนึ่งของเสื่อ ที่หล่อนถักจากผักตบชวา และติดดอกไม้สีสันสดใส ทำด้วยเศษผ้าที่ทำเป็นดอกไม้ต่างชนิดกัน ตรงกลางผืนเป็นดอกทานตะวันดอกใหญ่สีเหลืองจัดจ้า มีเกสรสีน้ำตาลระบายอยู่โดยรอบ เมื่อมีผ้าปักผืนใหญ่มาวางบนเสื่อของนพวรรณ จึงเต็มไปด้วยสีสันสดใส หล่อนกันเอาไว้มุมหนึ่งกลัวว่าอาหารจะหกใส่ผ้าปัก แต่ชายหนุ่มก็มองเห็นความละเอียดอ่อนงดงามของฝีมือปักผ้าของหล่อน ได้อย่างชื่นชมทีเดียว นบจะชงกาแฟให้นะคะ หล่อนบอกอย่างเต็มใจ เขาส่งจานผลไม้ใบใหญ่ให้หล่อน มีผลไม้อยู่เต็มจานหลากหลายชนิด ขอบคุณค่ะ หล่อนรับแล้วเลยวางเอาไว้ตรงนั้น แล้วเข้ามาชงกาแฟให้เขา หล่อนกลับออกมาพร้อมกับถ้วยกาแฟและชาร้อนๆ กับมีดปอกผลไม้ คุณไม่ดื่มด้วยหรอ เขาถามเมื่อเห็นหล่อนดื่มชาจีนเฉยๆ เรียบร้อยไปแล้วค่ะ เลยไม่อยากทานอีก หล่อนบอกยิ้มยิ้ม และนั่งขัดสมาธิตรงหน้าเขา หล่อนสวมกางเกงกระโปรงผ้าเนื้อนุ่มเช่นเดียวกับตัวเสื้อ ที่ตัดด้วยผ้าชิ้นเดียวกัน ปกใหญ่และแขนกุด เป็นชุดที่ทำให้หล่อนดูแปลกตาไปกว่าเวลาทำงาน เขารู้สึกว่าหล่อนเป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งทีเดียวในยามนี้ เขามองมือเล็กๆ ที่จับมีดปอกผลไม้ และจัดการกับผลไม้อย่างคล่องแคล่วนุ่มนวล ไม่ช้ำสักนิด เมื่อหล่อนปอกเสร็จและวางลงในจานอีกใบหนึ่ง ผมไม่เคยได้ปอกผลไม้ก่อนทานสักที หากผลไม้ชนิดไหนทานทั้งเปลือกได้ ได้ปอกเสียหน่อยก็ดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าสมัยนี้กับเมื่อก่อนไม่เหมือนกัน สมัยนี้ใช้ปุ๋ยแล้วก็พวกสารเคมีกันมาก บางทีล้างแล้วยังมีสารพิษตกค้างอยู่ นั่นสินะฮะ แต่พอกินไปแล้วมันไม่ได้เห็นผลทันตา คนเราส่วนมากก็เลยไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่ ทั้งๆที่มันทำให้เราตายผ่อนส่งได้ทีเดียว มันเป็นปัญหาที่แก้ได้ไม่ง่ายเลยกับเรื่องนี้ และเป็นเรื่องยากที่สุด หากจะให้เกษตรกรหันมาปลูกพืชผักผลไม้ โดยวิธีธรรมชาติเหมือนสมัยโบราณกันอีก คุณใส่ใจเรื่องพวกนี้ คงไม่ค่อยทานอาหารตามร้าน แล้วแต่โอกาสค่ะ สมัยเรียนหนังสือนบก็ทำอาหารไปทานที่มหาวิทยาลัย ถ้าหากวันไหนไม่มีเรียนเช้านัก คุณทำให้ผมคิดถึงแม่ เขาบอกยิ้มยิ้ม หล่อนเงยหน้าขึ้นมองสบตาเขา ผมยาวดกหนาที่พันเป็นเปียเดี่ยวไว้กลางหลัง เผยให้เห็นดวงหน้าผุดผาดแจ่มใสกระจ่างขึ้น ผิวพรรณของนพวรรณผุดผาดมากทีเดียว แม้หล่อนจะต้องทำงานออกแดดในบางครั้งก็ตาม คงเพราะความใส่ใจเรื่องอาหารการกินของหล่อนกระมัง อย่างที่เขาเคยได้ยินว่าคนเรากินเข้าไปอย่างไร ก็มีผลออกมากับร่างกายเช่นนั้น ถ้าหากกินอาหารดี ก็มีผลต่อสุขภาพเช่นกัน ทำไมหรือคะ เจ้าของดวงตาคู่สวยที่เป็นประกายแจ่มใส ถามอย่างตั้งใจฟัง แม่ผมท่านชอบทำงานฝีมือ แล้วก็เรื่องอาหารอีก ท่านมักจะใส่ใจเสมอ ว่าอะไรมีประโยชน์ อะไรไม่มีประโยชน์ แต่ก่อนผมก็ทานอาหารฝีมือท่าน แล้วก็เคยช่วยทำ จนหัดทำได้มากทีเดียว พอไปเรียนไกลบ้านก็เลยได้ทำอาหารทานเองด้วย เขาไม่ได้บอกหรอกว่าไปเรียนไกลบ้านนั้น เขาไปเรียนที่ไหน และหล่อนก็เดาว่า เขาคงเรียนที่ใดที่หนึ่งในเมืองไทย